วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการประกอบเครื่อง K สองจุดสามแปด นะครับของ Karcher นะครับมาดูขั้นแรกหลังจากที่ท่านได้ซื้อเครื่อง Karcher ไปแล้วนะครับหลังจากที่ท่านเปิดกล่อง ครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มากมายนะครับอย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะครับวันนี้คือสายนะครับตัวนี้เป็นสายฉีด ด้านนี้ต่อกับตัวปืนนะครับด้านนี้ต่อกับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวจะประกอบให้ดู ต่อมาเป็นอุปกรณ์ในส่วนของล้อนะครับนี่เป็นฝาครอบล้อ นี่เป็นล้อนะครับ ต่อมาเป็นก้านฉีดนะครับมีสองชิ้นครับตรวจครบตรวจเช็คให้ดีว่าครบหรือไม่นะครับ มาเป็นตัวปืน ตัวปืน แล้วก็ ที่หิ้วครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือตัวเครื่อง ตัวเครื่องแล้วก็คู่มือ คู่มือนะครับ วิธีการประกอบนะครับเริ่มจากส่วนล้อก่อนนะครับ จะเห็นว่าตรงล้อเนี่ยมีรูอยู่ครับวิธีการประกอบก็คือเราเล็งให้ตรงนะครับแล้วก็กดลงไป หนึ่งล้อเรียบร้อยนะครับ ล้อที่สองครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปที่รูนี้ได้เลย และอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นที่ใส่ที่ด้านด้านหิ้วนะครับ จะเห็นรูตรงนี้นะครับก็จะมีเดือย ตรงจุดนี้นะครับเสียบเข้าไปที่รู หลังจากนั้นก็ใช้ไขควงไขด้านหลังนี่นะครับ ขันน็อตให้แน่นครับเพื่อยึด อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตัวสายฉีดนะครับอย่างที่ได้แจ้งไว้ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ต่อกับปืน สังเกตตัวปืนครับตัวปืนจะมีกระเดื่องล็อกนะครับล็อกตัวนี้นะครับ วิธีการประกอบคือต้องดันออกมาก่อน ให้อยู่ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วใส่สาย ด้านนี้เข้าไปนะครับให้สุด แล้วกดล็อก ครับ หลังจากนั้นสายด้านที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับก็จะสังเกตมันจะมี <coughs> รูต่อด้านนี้ครับ ให้กดเข้าไป แล้วหมุนเกลียว จุดนี้จะเป็นจุดด้านน้ำเข้านะครับจุดด้านน้ำเข้าจะอยู่ด้านหลังของเครื่อง ให้ประกอบเข้าไป สังเกตให้ดีว่าตรงนี้จะมีกรองน้ำอยู่นะครับตรงนี้สีขาวๆนี่จะเป็นกรองน้ำที่สามารถแกะออกมาเพื่อทำความสะอาดมันได้ ตัวนี้จะเป็นจุดกรองน้ำนะครับ มาใช้ในการทำความสะอาด จะกรองฝุ่นกรองตะไคร่น้ำไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เวลาที่น้ำเริ่มไม่แรงให้สังเกตที่จุดนี้ไว้เป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็ปิด ปลายสายฉีดนะครับ จะมีสองตัวก้านฉีดนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้งานก็เก็บไว้ที่ตรงนี้ได้ครับตำแหน่งเก็บของมัน ด้านนี้นะครับจะเป็นรูที่เก็บปืนครับก็เสียบปืนไว้ ด้านนี้เป็นพลาสติก ตอนนี้เราก็จะได้เครื่องฉีดน้ำ K สองจุดสอง K สองจุดสามแปด ไปใช้งานแล้วครับผม พร้อมยัง
เอาเลย
โอเคครับ ในส่วนต่อมาในการใช้งานของเครื่องนะครับ ปืน ครับ ปืนตัวนี้สามารถประกอบก้านฉีดได้ถึงสองชนิดที่ผมอธิบายไปในช่วงช่วงต้นครับ วิธีการประกอบก็คือ เราจะเห็นว่ามีกระเดื่องสองข้างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ กดแล้วบิดนะครับ อีกครั้งนะครับ กดแล้วบิดนะครับ ประกอบง่ายทั้งสองทั้งสองก้านฉีดก็จะมีลักษณะการประกอบเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างของ ของก้านฉีดนะครับ ก็จะให้ดูตัวที่ที่กล่องนะครับ เห็นว่าถ้าเป็นหัวลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีรูปลักษณะการฉีดเป็นเป็นเป็นแผ่น บางๆนะครับ ลักษณะนี้ ส่วนถ้าเป็นหัว ลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆเป็นโพรง กรวยลงไปนะครับ ความแรงในการทำความสะอาดจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้งานนะครับ ตามความเหมาะสม ตรงนี้นะครับสายยางใสๆ ตรงนี้มีไว้ใช้ในการดูดน้ำยานะครับ โดยปกติก็จะมีจุกสีขาวนี้เพื่อกันไม่ให้ฝุ่นละอองจากน้ำยาเข้าไปในตัวเครื่อง นี่เป็นวิธีการ ประกอบเครื่องครับ ไม่ใช้ก็เก็บเข้าไป ถ้าเวลาจะใช้ก็คือเอาสายน้ำยาเนี้ยจุ่มลงไปในถังน้ำยาได้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเหมือนในรูปนี้นะครับ จุ่มลงไปในถังน้ำยาได้เลย ในบิ๊กเกอร์น้ำยานี้ เพื่อที่จะดูดน้ำยาขึ้นมาใช้ ครับเงื่อนไขในการใช้น้ำยาก็มีเพียงแค่ว่าน้ำยาต้องเป็นน้ำ ต้องไม่เป็นผงนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหากับตัวเครื่อง เท่านี้ก็ท่านก็จะได้ใช้งานเครื่องอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วครับ